สวัสดีครับแอดมินเจนโอ้วันนี้มาทำอะไรคนอื่นเข้ามากันแล้ว
ค่ะ ก็วันนี้
ครับ
มาติดตาม
ติดตามเรื่องอะไร
เรื่องนะคะที่จากเมื่อวันที่ 14 มกราที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
14 นะฮะ ครับ
เราทีมงานภาคีประชาชนปกป้องสถาบันก็ได้มานะคะนำเอกสารมาให้ตำรวจที่ปอท.ดูว่า มีกลุ่มข้าราชการนะคะถึง51คนนะคะใช่แล้ววันนี้ก็คือแบบข่าวดีนะคะทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่า
ตรวจสอบ 51 ราย
มีผู้ที่เข้าข่ายกระทำความผิดแบบ ชัดเจนแล้วเนี่ยอยู่8 ท่าน
กระทำความผิดมาตรา112
112ค่ะ112 นะคะ
จำนวน8 รายจาก 51
8 รายค่ะจาก51แล้วก็สัปดาห์หน้าอีก12นะคะวันนี้ก็ทีมงานภาคีประชาชนก็
ครับ อ๋อ
ตบเท้ากันเข้ามานะคะเพื่อ แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับ8 ข้าราชการนี้พร้อมกับวันนี้นะคะก็มี
อืม อืม
ข้าราชการ อันนี้ติดมือมาด้วยอีก3ท่านนะคะ
อ๋อวันนี้มาเพิ่มจาก 51 ก็เป็น54
มาเพิ่มอีก3 ท่าน ค่ะ
เอามาเพิ่มอีก
วันนี้มีมาเพิ่มอีก3นะคะสดๆร้อนๆเลยนะคะอันนี้เป็นศึกษานิเทศ
ครับ ครับ อ๋อ
และก็ครู
อืม
นะคะ
เป็นข้าราชการ
อีก3ท่าน
ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ
ข้าราชการค่ะ ใช่เยอะนะคะกระทรวงศึกษาตอนนี้นะคะที่เราพบนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อยากให้ทาง ภาคีปกป้องสถาบัน ของเราเนี่ย
ค่ะ
ช่วยเตือนสติพี่น้องข้าราชการนิดนึงในเรื่องการแสดงออกทางความคิด
ค่ะ คือเรียนข้าราชการนะคะทุกระดับชั้นทุกกระทรวงทบวงกรมเลยนะคะ
ครับ
ท่านไม่มีสิทธิ์เลยนะคะที่จะคอมเมนต์โพสต์หรือว่าแชร์
อืม
ข้อความนะคะรูปภาพเสียงทุกอย่างที่เกี่ยวกับสถาบันนะคะ
อืม
ถ้าคุณเจอ คนที่เขาจับจ้วงสถาบันเนี่ย หน้าที่คุณอ่ะควรที่จะต้องมาทำแบบเรา
อืม
เราคาดหวังว่าข้าราชการนะคะต้องมาทำแบบเรา
อืม
ไม่ใช่เป็นผู้ลงไปกระทำผิดเสียเอง
อืม
มันเป็นความเจ็บปวดค่ะเป็นความเหนื่อยใจ
อืม
คือมันเห็นแล้วมันเสียความรู้สึกในหลายๆอย่างอ่ะคุณเป็นข้าราชการคุณเป็นข้าของแผ่นดิน
ครับ
คุณต้องมีความจงรักภักดีมากกว่าคนปกติ2เท่า3เท่าอันนี้สิ่งที่ประชาชนอย่างเราคาดหวัง
อืมอืม ครับ
แต่มันกลับตรงกันข้าม
อืม
นะคะถ้าทำแล้วคุณคิดว่าคุณใช้อวตารคุณใช้ ข้อมูลอะไรมาปิดบังคือจะบอกว่าเทคโนโลยีสมัยนี้นะคะ
อืม
มันมีคำคมอยู่คำหนึ่งที่เขาบอกว่าอาชญากรนะคะมันจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอ
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเราจะตรวจสอบได้อยู่ดีว่าคุณเป็นใครในเบื้องต้น
ครับ อืม อืม
แล้วเราก็นำส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการต่อไป
ครับ
ซึ่งก็เห็นเป็นรูปธรรมในวันนี้แล้วว่า8คนเนี่ยโดนแน่ๆแล้วเดี๋ยวมาดูว่า
อืม สัปดาห์หน้าก็อีกสิบกว่าคนแต่สัปดาห์หน้าก็อีก10กว่าราย
ออกที่ใคร นะคะ อีก12รายค่ะเท่าที่ท่านรองแจ้งค่ะ
12 รายสัปดาห์หน้า ซึ่งเราตรวจสอบเบื้องต้นมาแล้วตัวจริง
ตัวจริงค่ะตัวจริงนะคะตัวจริง
เออ
ถึงจะใช้เฟซอะไรปิดบังก็ตามนะคะเป็นมีไลฟ์สไตล์มีอะไรหมดนะคะซึ่งพิสูจน์ได้เลยว่าเป็นเขา
ครับ อืมอืม อืม
ค่ะ
เป็นข้าราชการทุกสังกัดเลยฮะที่เราตรวจสอบเจอมาเนี่ย
ก็หลากหลายค่ะแต่ว่าที่เห็นแล้วมันเจ็บปวดก็คือตำรวจ
หลากหลายอ๋อ อืม
ทหาร
อืม
นะคะโดยเฉพาะครูอาจารย์เนี่ย
อ่า
คนที่มันอยู่ในระบอบการศึกษาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
คือเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องทำเร่งด่วน
อ๋อ
นะคะ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่วัน เขามากันแล้วใช่ไหม
ครับ